ค่ะ วันนี้ก็วันที่ยี่สิบสี่เดือนสิบสองเนาะ ใกล้จะสิ้นปีใหม่แล้ว พรุ่งนี้ก็วันคริสต์มาสเนาะ อืม มาดูผัก ว่าจะมีอะไรมั่งให้เก็บ เพราะว่าผักไทยก็เริ่มจะไปแล้ว อย่างคะน้านี่ไปแล้วแหละ แต่ชีไทยมันก็มีนะ แต่เปลี่ยนสีนิดนึง กะว่าจะเก็บนี่ จะเก็บผักนี่ ผักฮอเรนโซ ผักเวเล้ง เนี่ย ผักเนี่ย จะเก็บเอาไปทำกับข้าว เนี่ย งามนะเนี่ย ผักเนี่ย ประเภทแบบหัวไชเท้าก็โอเคไม่มีปัญหา ใบอาจจะเปลี่ยนสีนิดนึง แต่ข้างล่างนี่ก็ไม่มีปัญหาเนี่ย ข้างล่างโอเคใช้ได้ อยากจะให้ดูผักผักเนี้ย นี่เป็นผักอิตาลีเนี่ย รสชาติหวานหวานนะ เอาไปผัด เสียงสัญญาณไล่หมูมาแล้ว เนี่ย เนี่ยใบนี้ เห็นเขาขายในช็อปนี่ก็แพงนะ เนี่ยประมาณสองร้อยสามร้อยเยน เพราะว่าผักผักนอกเนาะ พูดง่ายๆก็คือปลูกในญี่ปุ่น แต่เป็นอ่าสายพันธุ์นอกเนี่ย แพงเขาเด็ด เขาจะเด็ดเอาแบบนี้ ใบแบบนี้ ประมาณอ่าสามสี่ใบนี่แหละ เท่าที่เห็นในช็อป ก็แพงนะ เกือบสองร้อยเยน ก็ประมาณเงินไทยก็สี่สิบห้าสิบบาทได้มั้ง เนี่ย เขาจะเอาอันนี้นะ รสชาติหวานนะ คล้ายๆกับพวกคะน้ากะหล่ำ ประมาณนี้ น่ากินนะ น่ากินกวางตุ้งของจีนนี่ก็ไปแล้ว
มากเลย
พอๆกับกวางตุ้งไทย อันนี้ผักกาดขาวเนี่ย มันเป็นเชื้อรานิดนึง เนี่ย เหมือนเหมือนจะเป็นเชื้อรานิดนึง แต่ผักกาดเนี้ยต้นเขาจะโตก็จริง แต่ว่าข้างในเนี่ยยังกินได้ ไม่มีปัญหา โอเคใช้ได้ ก็เราก็ตัดแล้วก็เอา เอาไปข้างในมากิน ทางนี้ก็จะเป็นกวางตุ้ง กวางตุ้งก็โอเค หวาน หวานช่วงนี้ ใบอาจจะแหว่งไปนิดนึง แต่ไม่เป็นไร กินได้ ทางนี้ก็เป็นผักผักอิตาลี เนี่ย เห็นเขาขายใบนะ ใบสองสามใบก็เป็นเงินหลายเยนเหมือนกัน เนี่ย ก็โอเคใช้ได้ กวางตุ้ง เนี่ย พอประมาณสักหน่อยนี่เขาก็จะ จะออกช่อดอก เป็นแขนงเหมือนคล้ายๆกับกวางตุ้งไทยนั่นแหละ แต่เวลาเราลวกจิ้มน้ำพริกเราต้องระวัง อย่า อย่าต้มนานนะ มันจะนิ่ม มันจะนิ่ม ผักญี่ปุ่นมันจะประเภทผักกาดมันจะนิ่มเร็วไม่เหมือนผักกาดไทย ผักกาดไทยมันจะรสชาติแข็งเนาะ กะหล่ำปี อืม นี่หนอนเขียวยังอยู่เนี่ย ไม่ตายเนาะ อืม ทนทายาจริงๆ อันนี้ก็กะหล่ำ พอเจอความเย็นจัดนี่ พอช่วงนี้แม่คะนิ้งน้ำแข็งมันลงทุกวัน เดี๋ยวให้ดูต้นแครอทเนี่ยปลูกไปไม่โตสักทีเพราะ ว่ากระต่ายมากินใบ ไม่ได้คลุมผ้าเน็ตเนาะกันกระต่ายเนี่ย มันก็เข้ามาได้เนี่ย ไม่ยอมโต ปีหน้าเอาใหม่จริงๆปลูกแครอทไม่ยากหรอกกับพวกหัวไชเท้าเนี่ย เราเตรียมดินให้โอเคประมาณอ่าสักอาทิตย์สองอาทิตย์ตากแดดใส่ปุ๋ยคอกทิ้งไว้ เสร็จแล้วก็เอาเมล็ดพันธุ์เนี่ยโรยลงดิน โรยโรยโรยไป ถ้ามันงอกออกมาเยอะเนาะเราต้อง มาถอนออกเว้นระยะห่างให้ให้เขาประมาณสัก สิบถึงสิบห้า เซน ไม่ให้มันแย่งอาหารกันไม่ให้มันชิดกัน เราจะได้แบบว่าหัวไชเท้ากับอ่าหัวแครอทโตๆสวยๆค่ะเดี๋ยวให้ดูผักชีไทยนะแปลงนี้เหลือแค่นี้แหละ เป็นหย่อมๆเนี่ยใบเขาวันนี้นี่โอเคเนี่ยใบเขาไม่มีปัญหาสำหรับความหนาวหรือหิมะลงหรือก็น้ำแข็งลงน้ำค้างลง เนี่ยใบเขาสดดีอยู่ ทางนี้ก็เหมือนกันไม่มีปัญหาเนี่ย สภาพใบ เขาก็โอเค ต้นกอเขาจะนั่งนิดนึงรากเขาจะลงดิน รากเขาจะโตด้วย อันนี้ก็เหมือนกัน ทางนี้ก็เหมือนกันนี่ ก็โอเคนี่ คอเขาจะนั่งรากเขาจะโต ส่วนต้นเล็กๆข้างๆนี้ก็เหมือนกันโอกาสโตไหมโต ถ้าเราไม่ถอนออกไปก่อน ต้นหอมเนี่ย ใบเขาจะออกแบบว่ายังยังเขียวนะถ้าเปรียบเทียบกับโซนที่บ้านน่ะ วันนี้ก็จะสิ้นปีแล้วเนี่ยสภาพนี้ใช้ได้ หญ้าไม่มีปัญหาสำหรับต้นหอม ครั้งแรกเราต้องให้ต้นหอมเขางอกออกมาก่อนเนาะ จากนั้นก็หญ้ามาคุมก็ไม่เป็นไรเนี่ยนี่ วันก่อนก็ถอนเอาไปทำกับข้าวเนี่ยไม่มีปัญหาโซนหน้าบ้านมันมันจะโล่งนิดนึงมีปัญหาแบบต้นเขาเหลืองกัน คงรอเอาหัวปลูกเท่านั้นน่ะ นี่คะน้าก็ไปแล้ว ไม่ work ถ้าใน greenhouse ก็พอเก็บทำกับข้าวได้วันก่อนก็ยังเก็บทำกับข้าวอยู่ อันนี้เป็นแขนงแขนงมัน แตกแขนงมาใหม่ เนี่ยไปแล้ว ค่ะชีลาวนี่ก็ไปแล้วเนี่ย อันนี้เป็นชีลาวแบบว่า แรกๆมันต้นมันโตเนาะก็เด็ดแค่ยอดออกมา แล้วก็เอาไว้ให้เขาแตกแขนงใหม่วันนี้ก็ไปแล้วแหละ ดูผักกาดผักกาดกวางตุ้งเนี่ย ก็เริ่มไปแล้วแหละ ถึงมันจะมียอดเหมือนว่าลักษณะกินได้แต่มัน มันไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่เพราะว่าข้างในเนี่ย นี่ข้างในนี่มันจะเป็นกวงนี่นะ กินไม่อร่อยไม่กรอบ มันจะนิ่มๆเนี่ย ปลายปีนี้คงจะไปแล้วแหละ แล้วก็จะเป็น ปุ๋ย ปุ๋ยให้สวนผัก เดี๋ยวเราไปเอาผักกาดขาววันนี้เอาผักกาดขาวแล้วก็ผักใบเล้งแล้วก็กะหล่ำอย่างละนิดละหน่อย